ผลข้างเคียงและการดูแลตัวเองหลังการดูดไขมัน การดูดไขมันเป็นกระบวนการศัลยกรรมเพื่อความงามที่ใช้เทคนิคในการดูดไขมันส่วนเกินในชั้นใต้ผิวหนังออกจากส่วนต่างๆของร่างกายเฉพาะจุด ซึ่งเป็นจุดที่ลดไขมันได้ยาก แม้ว่าจะควบคุมอาหารและออกกำลังกายแล้ว เช่น หน้าท้อง สะโพก ต้นขา ก้น แขน หรือคอ การดูดไขมันนั้นมีผลถาวรสำหรับไขมันที่ดูดออกไปแล้ว อย่างไรก็ตามก็สามารถมีไขมันเพิ่มมาใหม่ หรือมีน้ำหนักเพิ่มได้อีก หากไม่ดูแลการรับประทานอาหาร หรือการออกกำลังกายที่ดี หากต้องการผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ต้องควบคุมการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมต่อไป หลังจากขั้นตอนการดูดไขมันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ศัลยแพทย์อาจให้สวมใส่ชุดบีบกระชับสัดส่วนเป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อช่วยในการควบคุมอาการบวมที่เกิดขึ้น และอาจต้องรับประทานยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นในบางราย ผลข้างเคียงของการดูดไขมัน หลังจากการดูดไขมันเสร็จสิ้นเรียบร้อย จะเกิดสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เช่น มีการบวมและช้ำ ซึ่งอาจเป็นนานถึง หก เดือน มีอาการชา ซึ่งจะหายไปเองภายใน หกถึงแปด สัปดาห์ อาจมีรอยแผลเป็น เกิดการอักเสบในบริเวณที่รับการรักษา มีการสะสมของของเหลวเป็นถุงใต้ผิวหนังในบางราย อาจส่งผลให้เกิดผลข้างเคียงที่ผิดพลาดดังต่อไปนี้ หลังจากการดูดไขมันแล้วเป็นก้อนไม่สม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงของสีผิวในพื้นที่ที่ได้รับการรักษา ห่อเลือด เกิดอาการชาเป็นระยะเวลาหลายเดือน อาจสร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายในระหว่างขั้นตอนการดูดไขมัน เช่น เข็มหรือท่อแทงทะลุลำไส้ ภาวะไขมันหรือลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด ปอดบวมน้ำ หัวใจล้มเหลว ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต นอกจากนั้น ขั้นตอนการรักษาอาจทำให้เกิดความเสี่ยง เช่น มีเลือดออกมาก เกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ เกิดการติดเชื้อ หรือมีอาการแพ้ยาชา ระยะเวลาในการพักฟื้น โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่เข้ารับการดูดไขมันจะสามารถกลับมาทำงานได้ภายในไม่กี่วัน และสามารถกลับมาทำกิจกรรมหรือใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติภายในสองสัปดาห์ แต่ระยะเวลาจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล สำหรับข้อห้ามในการดูดไขมันก็คือ การดูดไขมันเป็นหนึ่งในกระบวนการผ่าตัดที่มาพร้อมกับความเสี่ยง ซึ่งผู้เข้ารับการดูดไขมันต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี โดยที่อย่างน้อยต้องมีน้ำหนักตัวใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีผิวหนังที่เด้งกระชับ ไม่สูบบุหรี่ นอกจากนั้น แพทย์จะไม่แนะนำให้ดูดไขมัน หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเช่น การไหลเวียนโลหิต โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ